ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมชาวยูทูบ วันนี้เดินทางไปเอาต้นมันครับที่อำเภอคอนบุรีเนาะ โอ้ถามญาติพี่น้องกันก็ ว่าเหลืออยู่ครับ พอได้ปลูกอยู่ครับ มาก็ผ่านหนักวันนี้เดี๋ยวถ่ายดูครับเดี๋ยวกำลังเดินทางครับออกแต่เช้าเลยเดี๋ยว ได้มาก็จะมาปลูกเพราะว่า หายยกล่องไปแล้วครับ มันไม่ไรครับพี่น้องหลังบ้านนิดเดียวเลยว่า ปลูกไปสามทีสามทีที่นี่แหละพี่น้องตายหมดเลย เดี๋ยวมันแรงหมดเนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเราไปดูกันเนาะไปดูว่าวันที่ไปซื้อต้นมันครับ ดูวิวทิวทัศน์บรรยากาศบ้านบ้านเขาเนาะ เราถ่ายดูโอเคครับผม ครับ ไปเดินทางไปด้วยกันครับพี่น้องนะ อำเภอคอนบุรีครับผม นะไปซื้อต้นมันครับ นะ มันหายากพี่น้องนะ ถ่ายทุกครั้ง มากับพานหนักครับวันนี้ มาเอาไปถ่ายเดี๋ยวถ่ายพานหนักก่อน มากับพานหนักครับวันนี้น้อง เดี๋ยวพานหนักหยุด หยุดงานครับวันนี้ว่าไม่ให้ไปช่วยสวัสดีครับผม ไปพี่น้อง เดี๋ยวตามไปที่อำเภอคอนบุรีเนาะ ครับผมนี่ครับ ไปคอนบุรีครับผมตอนนี้แวะร้านค้าก่อนมากับพันหนัก โอเคครับผม เห็นอยู่นี่
เรียนอากันถ่าย
มาถึงไงอะไรอำเภอคอนบุรีครับผมนะ ป่ามันครับผมเดี๋ยวไก่ถึงป่ามันแล้วครับนะ วิววิวอย่างสวยเลยพี่น้องเลย เห็นภูเขาไหมครับ เขาภูเขาเดี๋ยวซูมไปดู โอ้สวยสวยสวยครับผม ป่ามันแถวคอนบุรีครับผมนี่ ครับ เดี๋ยวไปดูครับผมว่า จะอยู่ช่วงไหนเนาะป่ามันเขาเพราะว่า ผมก็มาถึงคอนบุรีครับผมนะ มีญาติพี่น้องกันนะครับผม นะ โอ้วิวสวยพี่น้องเลย ภูเขาภูเขาดูภูเขาพี่น้อง โอ้ วิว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 ตัดสวยเลยครับ ยอดเลยพี่น้อง พี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องภูเขาเลยครับเนี่ย ที่ผมซูมไปครับภูเขาครับ น่ะพี่น้อง สวยสวยสวย ครับ โอ้สุดยอดเลย พี่น้องเลย ไปพี่น้อง ตอนนี้จะไปบ้าน บ้านเจ้าของต้นมันเนาะ ครับพี่น้องมาถึงสวนแกแล้วเนาะนี่ ครับเดี๋ยวจะเอาต้นมันขึ้นเดี๋ยวให้เจ้าของแกนับก่อน ครับ มากับพันนับ
หกมัดครับ
ครับนาเดินหมัดเลยเดินนับเลย นับขึ้น นาตัววันไปไหนล่ะ
พ่อไปเมืองครับ
อ๋อไปสปก
ครับ
ออกสิบล้อใหม่นี่
ใช่ครับออกไปทั้งทีเลยครับ
<laughs> เนี่ยรุ่นไหนครับ
สามเอ็มครับ
โอ้ดีเลย
สามสิบเก้า
ครับ
มาไม่ทำไมตัว
เนี่ย
ไก่ต่อยทั้งอะไร
อ๋อ ที่ไกลก็ตอนนี้ก็มันมากเนาะ
ครับ
โอ้ตรงไหนก็เต็มเลย มันมันปลูกกันหลายนะแถวบ้านนะมันแรงนะ ครับฝนไม่ค่อยตกทางทางหนองหนองหนัก แปดหนึ่งวันนี่ โอ้
เจ็ดหมัดครับ
สิบเจ็ดนะ ครับครับ โอเคครับผม อ่ะพี่น้องกำลังใส่แล้วช่วยพันหนักเขาต้นมันถึง อ่ะ เนาะ อึ๊บ เอา
นอนไม่ตั้งไว้
เอานอนไปเลยนอนไปเลย
อ๋อนอน
อ๋อเห็นหนาคนวะ เห็นหนาพันหนัก โอเคครับผมเดี๋ยวต้นไม้กันก่อนเนาะ ให้พันหนัดครับมาครับผมให้หลาน โอ้ ครับเป็นด้วยครับพี่น้อง นี่เป็นไงครับพี่น้อง ให้พานัดครับมาได้ดิ ครับแข่งเลย พี่น้องเป็นเรื่องแมงนาย นี่กระติกกันตะบือตะบือวิ่งกระบาล
ใช้เครื่องอะไร
เครื่องหกสูบอ่ะกอโบ
ด้วย
เครื่องร้อยร้อยหกห้า แต่ว่าปั๊มมันเป็นมันเป็นเครื่องล็อกกี้ตัวฝาดำน่ะ
อ๋ออ๋อ
ครับเป็นเป็นปั๊มร้อยร้อยเจ็ดห้า ครับ
ก็นี่วิ่งไปไกลพวกนั้นก็เปลี่ยนเครื่องกันมาแล้ว
เนี่ย
มีแต่เครื่องใหญ่เขาสามเปียสามพกเนาะ
นั่นเด นั่นเด มันไม่ไหวถ้าว่ามันติด เวลานั้นมันมันหนืดสูดสูดสูดหนืดไม่ไหวน่ะ
ไม่ไหวดอก
ครับ ไปกอโบดา ตอนนี้มันฝนตกตลอดวันนี้
นี่ก็เพิ่งโต๊ะฝั่งสามวันที่แล้ว
เนาะ อืม เห็นมันงามดีเนาะ
อันนี้ผมเตรียมสองทีแต่มันเป็นช่วงนานโพดครับตอนนั้น
นี่นะ เออ
ช่วงนาน
จะแซมสองทีแล้วถึงเหมือนกัน ถ้าบ้านผมตายหมดเลย <laughs> สายดับ
หายใจรับเลย
<laughs> สายขาเกียดับสายดำเป็นประเด็น มอเตอร์พัง อานัดขึ้นบนแล้วนะนายส่งให้
ต้นมันอย่างนั้นเลยนะ
เนาะ
ต้นใหญ่
ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูในป่าอันนี้ไม่พอเดี๋ยวไปตัดใหม่เนาะโอเคครับผมไปตัดต้นมันนะพี่น้องเพราะว่า เอาสามสิบมัดเนาะมันมันไม่พอครับสามสิบมัด เดี๋ยวเดินทางไปกับพานตัดเลย ขอแนะนำไป ไปพี่น้องนะ เดี๋ยวนำไปดูบ่อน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 จะตัดบ่อนใหม่เนาะป่าบ่อนใหม่ครับเพราะว่าของที่แกให้ไปตัดบ่อนใหม่ครับเพราะว่า ต้นมันไม่พอครับ ที่มันเนาะ เดี๋ยวจะตัดหนึ่งมันแปดหนึ่งครับผม พันมันแปดหนึ่งครับ โอ้รอยฝนตกเลยพี่น้อง ฝนตกดีครับเขตตรงนี้เนาะ แถวบ้านผมยังไม่ค่อยตกเลย ตัวหน้าทางในทางยังไม่แห้งเลย ครับผมมาแล้ว นี่พันหนักกำลังตัดเนาะ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ โอ้รอจอดอยู่นะครับ นี่ปลามันก็ โอ้มันเขาเขียวกับจีพี่น้อง สุดยอดเลย ไว้ฝนตกวานนี่มากผมว่านี่ยังไง เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวให้พันนัดถ่ายตอนผมตัดให้ดูเนาะ โอเคครับ เอาเลยครับพี่น้องนะมาดูเดี๋ยว วันนี้มาตัดต้นมันครับเนาะ มาก็พันหนัดครับผมเดี๋ยวให้พันหนัดถ่ายให้เนาะพอดีต้นมันไม่พอครับต้นมันแปดหนึ่งครับผม ครับสวยไหมพี่น้องต้นอย่างดีเลยครับผม ของญาติพี่น้องกันครับผมนะเดี๋ยวโทรมาถามเก๋เก๋ก็เลยมาเอาทั่วว่าตัดเองนะครับพี่น้องนะเราจะลงมือตัดครับผม แถวบ้านผมมันตายหมดเนาะเนาะ เราจะลอง ให้พันหนัดถ่ายก่อนเนาะนะ แล้วยังไงเดี๋ยว ได้ดูครับผม นี่ครับ ต้นมันอย่างนี้เลยครับผม นะ ตัดดานับดาครับพี่น้องเพราะว่า เราต้องนับเลยครับยี่ห้ายิบใส่ยี่ห้าต้นครับผมยี่ห้าต้นแล้วก็เราก็มัดเป็นหนึ่งมัดเนาะ ครับมัดละยี่ห้าครับผม นี่มาดูพี่น้อง มัดละยี่ห้าเดี๋ยว เราเชือกเอาเชือกวางก่อนครับ ตัดเชือกกันนะ เอาเชือกวางก่อน พี่น้อง เด้อพี่น้อง เชือกวางก่อนดิ เชือกสามตัวไม่น้อยเนาะ เอาตัดต่อพี่น้อง ไปยี่ห้ายี่ห้าต้นครับผมมัดนะ เลือกหาต้นงามๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวก่อน ยี่ห้าต้นครับ เป็นอะไรเนาะ สอง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าแล้วครับผม เก้า สิบ สิบต้นแล้ว เจ็ด สอง สองต้นแล้วเนาะ สาม สี่ ห้า สิบห้าแล้วครับ หก เจ็ด เจ็ดครับ เจ็ด โอ้ยนี่ก็จอพี่น้อง แปด
โอ้ เอ๊ะ
เก้า ทันแล้ว พันหลังตัดครับผม ผมเป็นคนมัดครับผม โอ้เหนื่อยพี่น้องเลย เหงื่อแตกคักเลย ครับ โอ้หนักมาฉีดยาเนาะ โอ้มันก็อย่างดีพี่น้อง เอาในพอครับเหลือสิบสิบสิบมัดเนาะ เดี๋ยวจะของแกให้ตัด เนาะ ตัดเองเลยแกวางกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวไม่กี่มัดครับเดี๋ยวก็ครบแล้วเนาะ ตัวมันอย่างดีครับผมพี่น้อง ดูว่า มันค่อยอย่างดี เนาะ เขาจะจงไว้ข้างปีอะผมว่าเนาะ เนี่ย อันหนักกำลังตัดครับ แล้วผมจะบัดเนาะ มาสองคนครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตมัดต้นมันก่อนเนาะเดี๋ยว เสร็จแล้วยังไงก็จะถ่ายทีนึงครับผมโอเคครับ เสร็จแล้วพี่น้อง ไป เดี๋ยวจะเอาเนื้อมันขึ้นครับ เดี๋ยวไปนับดูไอ้บนต้นกันครับว่า ไอ้บนรถปลาจังหวัด เราจะเอาเอาขึ้นครับผมเดี๋ยวเอาออกไปก็จะให้เจ้าของแก มานับดูครับ ตอนนี้เจ้าของแกไปรดน้ำข้าวโพดครับผม นะ เราควรจะขึ้นไปนับข้างบนก่อนเนาะ มันวัดกันมันยี่ยี่ ยี่ยี่สิบมัดนะครับผม นะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบนรถกันนี่ครับพี่น้อง อันนี้ต้นมันที่นั่นไว้เนาะที่นี่ไม่พอครับเลยแกให้มาตัดต้นนี้ต่อ หน้าแกจิตจิตรุ่นมันเนาะ จิตรุ่นมันฝนตกวานนี่ ไปพี่น้อง ได้เวลาต้นมันขึ้นรถแล้วครับผม เราให้พันนัดไทยเนาะเราผมจะแบกครับผม นะ โอเคครับ ทำท่า เอาเอาไว้ทั้งหมดเนาะ โอ้มักแทนพี่น้องเอ้ยโอ้ ย ต้นไม้ค่อยอย่างใหญ่เลยครับ ต้นอย่างใหญ่เลยพี่น้องมันแปดหนึ่งครับนี่ ตามมาพี่น้อง โอ้ อันนั้นเป็นต้นไม้เดินมาก็ได้ฟุตบอลก็ได้ มือไปใครมาอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวออกหลอกมัดเดี๋ยว เนาะ ทำท่าทำท่าพี่น้องทำท่า ทำท่าโชว์พี่น้อง แล้วใช้พาด้วยเยี่ยม เยี่ยมพี่น้อง ไป ไปไปอยู่รถ พอ เราค่อยถ่ายตอนแบกมาก็ได้ วางแล้วตอนมันตก โอ้ไอ้พี่น้องเอ้ย เอาต้นไม้ขึ้นเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์แกครับผม เดินทางกลับบ้านครับผม เดี๋ยวเอาตังค์ไปจ่ายค่าต้นมันแกแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ขอขอบคุณ พี่น้องเนาะที่ ทาง ที่นาแก ขายให้นะผมก็หากันยากครับต้นมันนะ ว่า ชาวบ้านก็ตายกันหมดเลยต้นมันไม่มีเนี่ยหาหายากนะ ครับพอดีโทรหานาแกคอมบุรีแกแบบ ขอสื่อต่อแกเนาะ แกให้เดินทางมาเอาแล้วก็ต้นมันมันไม่พอครับเหลือก็มาตัดเอาเองนะในป่านี่ โอเคครับผมก็ยังไงก็จะถ่ายตอนเดินทางกลับบ้านแล้วก็ ถ่ายดูอีกทีเนาะตอนถึงบ้านก็เอาต้นมัน นี่ครับผม